พระเอกซุปตาร์แต่งลุคสุดชิลไปซื้อห่อหมกม้าอรนภา แม้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาในวงการบันเทิงแล้ว แต่ก็ยังคงมีการอัปเดตชีวิตออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับพี่ม้าอรนภาที่หลังจากออกจากวงการไปก็ได้ผันตัวไปขายห่อหมกสูตรของคุณแม่บอกเลยว่า ผลตอบรับดีมากๆหลายคนที่เคยชิมแล้ว ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยเลยทีเดียว แถมคนในวงการบันเทิงก็ยังแวะเวียนไปอุดหนุนกันไม่ขาดสาย อย่างล่าสุด พี่ม้าก็ออกมาเผยโมเมนต์ที่ทำเอาใจฟู หลังพระเอกซุปตาร์ณเดชน์คูกิมิยะ แวะมาอุดหนุนถึงที่ร้านเลย โดยพี่ม้าได้โพสต์ ติ๊กต็อก พร้อมลงแคปชั่นว่า พี่ณเดชน์น่ารักที่สุด ขอบคุณนะครับ ณเดชน์มาพร้อมกับการแต่งตัวสุดชิลสวมเสื้อยืด กางเกงขาสั้น รองเท้าผ้าใบ ดูทะมัดทะแมงสุดๆ พูดคุยกันอย่างน่ารัก และเมื่อซื้อของเสร็จแล้ว ณเดชน์ก็เดินไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์กลับในทันที มีชาวเน็ตแห่เข้ามาชื่นชมในความน่ารัก และความเป็นกันเองเป็นจำนวนมากเลย